الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته เราก็ให้ความรู้กันมาเล็กๆน้อยๆมาโดยตลอดนะครับ ซึ่งมาถึงช่วง ค่ำยี่สิบห้าแล้วนะผมสาวว่า ไม่ใช่ยี่สิบสาม ยี่สิบห้าครับเพราะว่าค่ำนี้ก็เป็นค่ำขี้สำหรับคนที่บวชก่อนในวันแรกนะฮะ ซึ่ง การ ขนขวายเรื่องของการพบกับคืนไลลาตุลกอดร์เนี่ยก็คุยกันมาสองสามครั้งแล้ว ก็ให้เรารู้ว่ามันเป็นจะเรียกเป็นภารกิจเลยก็ว่าได้สำหรับผู้ศรัทธานะจะต้องพยายามในการหา โอกาสที่จะได้ทำอามัลอิบาดะห์ ในช่วงของสิบวันสิบคืนช่วงนี้นะฮะ ซึ่ง เราเองอย่าไปนั่งเฝ้าคอยดูเรื่องของบรรยากาศเพียงอย่างเดียวแล้วไม่มีอามัลอิบาดะห์อย่างที่บอกเนี่ยบางทีก็ไปนั่งชำเลืองอยู่ บนหลังคาบนดาดฟ้าว่าใช่หรือเปล่าวันนี้น่าจะใช่หรือไม่ใช่ยังมานั่งเถียงกันกูสาวว่าใช่ เออมานั่งมันก็มันไม่ได้เป็นสาระอะไรมากมายเพียงแต่ว่าท่านนบีเนี่ยเคยพูดเอาไว้ว่า มันก็มีอามารอตสัญลักษณ์ต่างๆของมันมีอยู่ แต่หน้าที่ของเราก็คือพยายามทำอามัลอิบาดะห์อย่างสม่ำเสมอไม่ให้ขาดแม้แต่คืนเดียว จนกระทั่งหมดเดือนนี้ไป หะดีษเนี่ยครับมีหลายบทที่ได้เล่าถึงสิ่งที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพูดเกี่ยวกับการมาบอกบรรดา อุมมะห์ของท่านซอฮาบะห์ของท่านให้ขนขวายเพียรพยายาม ในการหาคืนไลลาตุลกอดร์ ซึ่งมีอยู่บทหนึ่งนะครับที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยออกมาเพื่อที่จะมาบอกกับบรรดาซอฮาบะห์ถึงคืนไหนเป็นคืนไลลาตุลกอดร์นะครับ หะดีษนี้รายงานโดยท่านอุบาดะห์บินซอมิตบินซอบิตได้บอกว่า คอรจันนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมลิยุคบิรนาลิยุคบิรนาบิไลลาติลกอดร มีอยู่ครั้งหนึ่งนะครับท่านนบีเนี่ยได้ออกมา เพื่อที่จะมาบอกกับพวกเราว่าคืนไหนเป็นคืนไลลาตุลกอดร์ ฟะตะลาฮะรอจุลานิ มินัลมุสลิมีน ปรากฏว่า เวลาออกมาพอดีไปเห็นคนสองคนนี่กำลังมีปากมีเสียงกัน ทะเลาะกัน มีเสียง ค่อนข้างจะบ่งบอกถึงความไม่พอใจกันนะเรียกว่า ทำให้นบีรู้สึกไม่สบายใจว่า จะมาบอกกล่าวแก่ ซอฮาบะห์ของท่านให้ได้รู้ว่าคืนไหนเป็นคืนไลลาตุลกอดร์จะได้รู้จะได้ทำอามัลอิบาดะห์แต่ออกมามาเจอคนทะเลาะกัน มาเถียงกัน ท่านนบีก็เลยบอกบอกว่าคอรญตุ ลิอุคบิรกุมบิไลลาติลกอดร ที่ฉันออกมาเนี่ยเพื่อที่จะมาบอกพวกท่านว่า คืนไลลาตุลกอดรเนี่ยมันเป็นคืนไหน ฟะตะลาฮาฟูลานุนวะฟูลานุน ปรากฏมาเจอ ไอ้คนนั้นกับไอ้คนนี้เนี่ยมันทะเลาะกัน เป็นเหตุให้เกิดอะไรขึ้นครับฟารุฟิอัต ข่าวที่ท่านนบีจะนำมาบอกเนี่ยถูกยกไปก็คือนบีลืมเลย ไปเจอเหตุการณ์ของความ ไม่รักใคร่กันมีความโกรธเคืองกันแล้วมานั่งมีปากมีเสียงกันเนี่ยท่านนบีเรียกว่าอารมณ์เปลี่ยนเลยอัลลอฮ์ก็ดึงเอาการที่ท่านนบีจะมาบอกเนี่ยให้ลืมไปแล้วบอกไม่ได้แล้วพูดไม่ออกอันนี้เป็นเรื่องที่เราต้องยอมรับว่า มันเป็นฮิกมะห์อย่างหนึ่งซึ่งนบีถูกทำให้ลืมเนื่องจากเจอสถานการณ์ที่มันไม่เหมาะสม เพราะฉะนั้นไอ้การทะเลาะวิวาทการมีปากมีเสียงกัน ในสังคมต่อหน้าท่านนบีเนี่ย เป็นเรื่องที่ร้ายแรงมาก อุลามะ เขาก็บอกว่าไอ้เรื่องสาเหตุของการทะเลาะวิวาทการมีปากมีเสียงกันถกเถียงกันนั้นมันก็เป็นเหตุทำให้เกิด ไม่ได้รับเราะห์มะห์เหมือนกันอันนี้ก็เป็นเหตุการณ์หนึ่งที่ท่านนบีเนี่ย แทนที่ท่านนบีจะจำได้แล้วก็มาบอกกับบรรดาซอฮาบะห์ให้รู้ว่าคืนไหนเป็นคืนไลลาตุลกอดรนบีถูกยกข้อมูลนี้ออกไปจากสมองเลยไม่รู้ว่าคืนไหนแต่ท่านนบีก็ยังให้แนวเอาไว้ว่า ว่าอาซาอัยยะกูนะคอยรัลละกุมก็คิดว่าดีนะที่ฉันลืมไปเนี่ยอัลลอฮ์ยกความจำฉันออกไปเดี๋ยวนี้ มันน่าจะเป็นประโยชน์กับพวกท่าน ท่านนบีก็บอกฟัลตามิซูฮาฟิตตาซิอะห์วัสซาบิอะห์วัลคอมิซะห์ ให้พยายามหากันในค่ำคืนซึ่งเป็นจำนวนขี้ ค่ำคืนจำนวนขี้ เช่นนะค่ำยี่สิบเก้าค่ำยี่สิบเจ็ดค่ำยี่สิบห้า แสดงว่าตอนนี้เราอยู่ในช่วงนั้นพอดีเลยตอนนี้เราอยู่ในค่ำที่ยี่สิบห้าใช่ไหมฮะ ก็อยู่ในช่วงของ การเพียรพยายามที่จะพบกับคืนอัน ประเสริฐซึ่งจะมีผลของการตอบแทนจากอัลลอฮ์ถึง พันเดือนหรือแปดสิบสามปีมากกว่านั้นนะฮะคอยรุมมิลอัลฟิชะมากกว่านั้นเพราะใครที่พร้อมที่จะรับเนียมัตอันยิ่งใหญ่ประจำปีจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานี้ก็อย่าท้อถอย อย่าเบื่อหน่ายที่จะ อดทนที่จะต่อสู้กับการทำอามัลอิบาดะห์หรือว่าการศึกษาหาความรู้ การ หาสิ่งที่เป็นประโยชน์กับตัวเราเนี่ยเช่นการอ่านอัลกุรอานการละหมาดตะเราะวีห์การละหมาดกิยามุลเลน การหาข้อมูลความรู้ ที่จะเป็นประโยชน์แก่ความรู้และความเข้าใจแก่ตัวเราถือเป็นความดีมาก มันมีหะดีษนะครับซึ่งจะเป็นหะดีษที่ทำให้เราเกิด กำลังใจในการ อยากที่จะรู้เรื่องราวของศาสนาแล้วก็มีความสบัดมีความอดทนที่จะ ศึกษาไปเรื่อยๆจนเกิดความเข้าใจและเกิดอีหม่านแล้วก็ปฏิบัติได้อย่างเสมอต้นเสมอปลาย แล้วก็มีความสบัดอดทน ท่านอบูฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันนะครับ ท่านได้รายงานเอาไว้แล้วก็ท่านอบิดัดดะเช่นเดียวกันก็ได้รายงานหะดีษบทนี้เช่นเดียวกันท่านบอกว่า อันนะรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าว ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าอินนามัลอิลมุบิตตะอัลลุม แท้จริงความรู้นั้นมันจะได้มาด้วยการศึกษาด้วยการเรียนรู้ คนเราอยากจะรู้อยากจะเข้าใจถ้าอยู่เฉยๆไม่พยายามในการขนขวายหาความรู้ความรู้ยังไม่เกิดอยู่แล้วเป็นที่ทราบเป็นที่รู้กัน อย่างลูกอย่างหลานเราที่เขากำลังศึกษากำลังเล่าเรียนเนี่ย เราอยากให้เขา มีความรู้เราก็ต้องส่งเขาเรียนแล้วก็คอยดูคอยตรวจสอบคอยติดตามว่า เรียนไหมขยันไหมสนใจในการเรียนไหม อินนามัลอิลบิตตะอัลลุมเพราะความรู้นั้นมันต้องได้มาจากการเรียนแต่เผอิญว่าถ้าลูกเราได้ชื่อว่าเป็นนักเรียนแต่ไม่เรียน ความรู้มันก็ไม่เกิดการพัฒนามันก็ไม่มี เหมือนกันเราอยู่กับบ้าน อยากจะมีความรู้อยากจะเข้าใจในศาสนา วิธีการหาความรู้สำหรับผู้หลักผู้ใหญ่ก็มีเยอะแยะไปหมดการ ฟังวิทยุการอ่านหนังสือการฟังบรรยายแล้วแต่ตอนนี้โอกาสของการเรียนรู้นี่มันรอบด้านรอบทิศ เพียงแต่ว่าเราต้องมีบุคลิกของการอัตตะอัลลุมคือการเรียน ถ้าหากว่าเรามีแต่อารมณ์บอกไม่อยากจะเรียนรู้ละเข้าใจละ เคยฟังเรื่องนี้มาสมัยห้าปีก่อนนั้น รู้ละจดจำละความจริงแล้วในความรู้นั้นถ้ามานานๆเข้าเนี่ยสนิมมันเกาะเหมือนกันนะฮะ มันทำให้หัวใจของการที่จะ มีความตระหนักต่อความรู้ต่อความเข้าใจและการปฏิบัติมันลดน้อยลงไปเคยรู้มาในอดีตแต่เมื่อนานสมัยก่อนนั้นเรียนมา อาจจะนึกตัวเองว่ากูรู้แล้วกูเรียนมาแล้วเสร็จแล้วหลังจากนั้นก็ไม่ฟังไม่ติดตามไม่สนใจในความรู้อัลลอฮ์อาจจะถอดถอน ความตระหนักของหัวใจของเราออกจากความรู้ก็ได้ไม่เห็นความสำคัญของความรู้ที่เคยรู้ที่เคยเรียน หรือเรื่องที่จะได้รู้ใหม่ๆที่จะได้เพิ่มก็ไม่มีเพราะเราไม่มีไม่มีบุคลิกของอะไรมุตะอัลลิมผู้ที่ศึกษาผู้ที่เรียนรู้ วะอินนามัลฮิลมุบิตตะฮัลลุม ความสุขุมความอดทน เรียกว่าคนที่นิ่งๆเราจะเป็นคนที่นิ่งเนี่ยบางทีมันก็มีอุปนิสัยส่วนตัวที่มีมาแต่ดั้งเดิมว่าเป็นบุคลิกซึ่งอัลลอฮ์ให้หัวใจเราบุคลิกเราเป็นคนสงบสงบก็มีแต่บางคนบุคลิกของความสงบความนิ่งเนี่ยมันต้องฝึกฝนเหมือนกัน หลายๆคนอาจจะเป็นคนผงผาง เป็นคนรุนแรง ชอบอะไรที่มันแบบชัดเจนทันที ตรงๆว่ากันมาแบบว่าวซื่อๆกันอย่างนี้ แต่ว่าสถานการณ์บางอย่างในสังคมเนี่ยบางทีมันต้อง ค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่อยๆดูการเปลี่ยนแปลงค่อยๆพยายามทำให้เกิดการแก้ไขมันต้องอาศัย ความ หรือการฝึกฝนที่จะทำให้ตัวเองมีความสวัสดิ์มีความขันติ เพราะความขันตินี่ถ้าหากว่าไม่ใช่อารมณ์พื้นฐานส่วนตัวแล้วเนี่ยต้องฝึก ต้องฝึก เราอาจจะเป็นคนวู่วามโวยวายแต่ว่ามารู้ว่าศาสนาต้องการความขันติความสวัสดิ์ อดกลั้นจิตใจไม่พูดเกินความเหมาะสมไม่แสดงอาการกิริยาที่มัน ส่อให้เห็นถึงความก้าวร้าว อดทนฝึกไปเรื่อยๆแล้วเราก็จะมีความขันติมีความสวัสดิ์ท่านนบีก็บอกว่าความอดทนเนี่ย มันก็จะเป็นที่มาของความสำเร็จอะไรหลายๆอย่างบางทีเรา หวังกับ อัลลอฮ์ว่าขอให้พระองค์ทรงทำให้เราได้สิ่งนั้นได้สิ่งนี้ แต่เราก็พยายามทำแล้วขอก็ขอแล้วไม่เห็นได้สักทีนึงเมื่อไรจะสำเร็จสักทีเมื่อไรจะได้มาสักทีนึง ความสะบัดมันเริ่มจางไปก็เลยไม่ได้เนียดที่จะสะบัดกับเรื่องการขอต่ออัลลอฮ์ละ นึกในใจว่าโอ้ อัลลอฮ์ไม่ให้ ไม่เอาละเบื่อไม่อยากขอแต่อารมณ์แบบนี้เกิดแล้วก็ เป็นซุอุซซอนละคิดไม่ดีกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาละ เราต้องดึงเอาอัลฮิลม์ความสะบัดความอดทนมาอยู่ในตัวเราแล้วก็ขอต่อไปวันหนึ่งวันใดอัลลอฮ์ให้ความสำเร็จเกิดขึ้นแก่ตัวเรา เราจะรู้ว่านี่คือการทดสอบว่าเรานี้ ได้รับความสำเร็จอันเนื่องมาจากความอดทน หวังว่าจะได้ให้เร็วที่สุดแต่มันไม่ได้เร็วมันไปได้อีกเมื่อปีไหนก็ไม่รู้ บางทีไปได้สิ่งอื่นที่ดีกว่าสิ่งที่เราต้องการก็เป็นได้อีกเหมือนกัน เพราะฉะนั้นอัลฮิลมุบิตตะฮัลลุม นะครับจะต้องมีความฝึกฝนในการ สร้างความอดทนในตัวเอง ว่าไม่ยะตะฮัรรัลค็อยรยุอตะฮูใครที่ขนขวายพยายามหาความดีเนี่ยอยากได้สิ่งที่ดีๆทำทุกอย่างเพียรพยายามทุกอย่างศึกษาหาความรู้ ขยันอดทนสุดท้ายอัลลอฮ์ให้เขาได้รับความสำเร็จ หลายๆคนจะมีเขาเรียกว่ามีประสบการณ์ชีวิตของตัวเองว่าเราเคยอดทนสวัสดิ์กับเรื่องอะไรมาบางอย่างในชีวิตของเรา หลายปี หลายโอกาสที่เราอยากจะได้อยากจะเห็นอยากจะพบกับความสำเร็จแต่มันไม่ได้สักทีสุดท้าย บางทีเราลืมไปละวันแห่งการตอบดุอาของเรามาเกิดขึ้นกับเราจนได้จะก็บอกว่าอัลลอฮ์อัลลอฮ์ให้เราจนได้ อันเนี้ยหลายๆคนจะมี เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นกับตัวสิ่งที่ฉันอยากได้แต่ก่อนอยากได้มากเลยจนกระทั่งหมดกำลังใจแล้วก็เงียบเฉยๆไปแล้ววันหลังอัลลอฮ์เอามาให้ อัลฮัมดุลิลลาห์นั่นแหละแปลว่าเรานั้น ไม่ตีโพยตีพายไม่โวยวายสุดท้ายการตอบแทนก็มาถึงกับเราจนได้ ว่ามะยะตะฮะรุลค็อยรยุอตะฮู ใครพยายามขนขวายแห่งความดีเขาก็จะได้รับมันในที่สุด ว่ามะยัตตะกิชชัร ยูกะฮู ใครที่พยายามที่จะ ปกป้องตัวเองให้พ้นจากความชั่ว อันนี้ไม่ได้อันนี้ไม่ฮาลาลอันนั้นฮารอมอันนี้เป็นเรื่องที่ อัลลอฮ์ห้ามรอซูลห้ามก็พยายามระวังตัวแจเลยไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวไม่เข้าไป ปะปนอยู่กับมันคนที่ระวังตัวเนี่ยนะอัลลอฮ์ไม่ให้เกิดฟิตนะห์กับตัวเราเอง อัลลอฮ์ป้องกันเออ มันเป็นคนที่กลัวพระองค์นะพยายามที่จะไม่ทำอะไรในสิ่งที่เป็นเป็นบาปเป็นของต้องห้าม เมื่อเราระวังตัวแบบนี้อัลลอฮ์ก็ให้โอกาสของการใดไม่ให้เราไปสัมผัสกับความชั่ว แต่ถ้าเราบอกว่าโอ้ยกูไม่กลัวหรอก แบบนี้เราก็ขอลุยถั่วเลยยังไงก็ยังไงเถอะช่างมันเถอะขอให้ได้มาก่อนก็แล้วกัน ปรากฏว่าอยู่กับความบาปอยู่กับสิ่งที่ผิด สุดท้ายอัลลอฮ์ไม่ปกป้องชีวิตเราให้เราอยู่ในการ ระมัดระวังตัวและทำอะไรทุกอย่างแบบไม่กลัวบาปยังไงกูก็ไม่กลัวกูทำเรื่อยไปอย่างเงี้ยไม่ได้ละแสดงว่าตัวเองนั้น ไม่ขนขวายที่จะขอความปกป้องคุ้มครองจากอัลลอฮ์ให้พ้นจากบาปเราก็ไม่ได้รับการคุ้มครองจากอัลลอฮ์ อัลลอฮ์ก็จะให้เราไปเรื่อยๆในหนทางที่มันผิดที่มันบาปเรื่อยไปจนกระทั่งไม่รู้ว่าจะแก้กันยังไงอ่ะมันเยอะเกินกว่าที่จะแก้อันนี้สำคัญ เพราะนั้นให้สำนึกอยู่เสมอว่าอะไรที่เป็นบาปอะไรที่มันไม่ถูกเนี่ย ให้ระงับอารมณ์ระงับจิตใจแล้วก็อย่าเดินเข้าไปหามันและอัลลอฮ์ก็จะให้ชีวิตที่มีความลงตัว ไม่มีฟิตนะเกิดความสุขแล้วก็ พ้นความกังวลกับการอยู่กับของที่เป็นบาปอันนี้เป็นเรื่องสำคัญนะครับฝากเอาไว้ด้วยเวลาเพียงเท่านี้วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์